จากภาวะฝนตกหนักในหลายพื้นที่ประกอบกับการประกาศเตือนของกรมอุตุนิยมวิทยาว่าบริเวณความกดอากาศสูงยังคงแผ่ปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยและทะเลจีนใต้รวมถึงร่องมรสุมที่พาดผ่านประเทศไทยตอนบนลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีฝนตกหนักบางแห่งในหลายพื้นที่โดยเฉพาะกรุงเทพมหานครประกอบกับในเดือนตุลาคมนี้เป็นต้นไปก็จะเริ่มเข้าสู่ช่วงของน้ำทะเลหนุนสูงซึ่งตั้งแต่ต้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมากรุงเทพมหานครได้รับผลกระทบที่เกิดจากภาวะน้ำท่วมขังรอระบายหลายจุดทำให้น้ำระบายได้ค่อนข้างช้าทางกรุงเทพมหานครจึงได้วางแผนเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาน้ำท่วมที่เกิดจากฝนตกหนักโดยการขุดลอกคลองเปิดทางน้ำไหลและล้างท่อระบายน้ำซึ่งมีการดำเนินงานไปแล้วกว่า98%ติดตั้งเครื่องสูบน้ำตามจุดต่างๆรวมถึงจุดอ่อนน้ำท่วมติดตั้งเครื่องผลักดันน้ำตามคลองสายหลักควบคุมระดับน้ำตามคลองสายหลักโดยได้สั่งการให้พร่องน้ำในคลองแสนแสบลงอีก 20 เซนติเมตรให้อยู่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเลปานกลาง 80 เซนติเมตรซึ่งการพร่องน้ำเพิ่มขึ้นอาจกระทบต่อการเดินเรือในคลองแสนแสบทางกรุงเทพมหานครจึงอยากให้ประชาชนวางแผนการเดินทางด้วย
คืนนี้คงไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะครับเพราะว่า ปกติวันอาทิตย์คนใช้น้อยหน่อยแต่ว่าพรุ่งนี้ก็เป็นวันทำการวันจันทร์ดังนั้นถ้ามีอุปสรรคในการเดินเรือก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ
ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครได้สั่งการให้สำนักการระบายน้ำประเมินสถานการณ์ฝนภายในคืนนี้ว่าจะมีฝนตกลงมาหรือไม่หากมีก็จะส่งเจ้าหน้าที่ไปประจำยังจุดต่างๆเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาน้ำท่วมซึ่งอาจกระทบต่อการเดินทางของประชาชนในช่วงเช้าพร้อมทั้งยืนยันว่าที่ผ่านมาการระบายน้ำในจุดต่างๆทำได้เร็วขึ้นเช่นย่านงามวงวานที่เคยใช้เวลาระบาย 7-8 ชั่วโมงแต่ล่าสุดเมื่อวันที่ 2 ตุลาคมที่ผ่านมาใช้เวลาเพียง 4 ชั่วโมงเท่านั้น
ถ้าเป็นที่ประจักษ์ว่า ฝนจะตกมาโครม เดียวคืนนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องของการระบายน้ำสำหรับคืนนี้ นะครับแต่ว่าถ้ามีแนวโน้มว่าจะตกในช่วงสักตีสองตีสามตกหนักช่วงตีสองตีสามนั้น หน่วยงานของกทมต้องออกครับเพราะว่าถ้าตกหนักตีสองตีสามนั้นมันจะมีผลต่อพี่น้องประชาชนที่เริ่มเดินทางออกจากบ้าน ตีห้า 6 โมงเช้านะครับดังนั้นถ้าแนวโน้มคือจะตกหลังเที่ยงคืนกทมก็ต้องออกมาเตรียมการทันที
ขณะนี้ถือว่ากรุงเทพมหานครมีความพยายามอย่างเต็มที่ในการวางแผนรับมือกับปัญหาน้ำท่วมที่เกิดจากฝนตกหนักทั้งการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าและการวางแผนแก้ไขในระยะยาวซึ่งล่าสุดมีสัญญาณที่ดีจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยที่เห็นชอบในหลักการโครงการขยายท่อระบายน้ำของกรุงเทพมหานครโดยอาจจะดำเนินการในพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมที่เชื่อมต่อกับอุโมงค์ยักษ์เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำให้ดีขึ้นมากกว่าเดิม